สวัสดีครับ วันนี้ ผมมีสินค้าตัวใหม่จะนำเสนอนะครับ เป็นเครื่อง ตรวจจับโลหะนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตรวจจับโลหะรุ่น
ฮัลโหลครับผม
เอ็ม ดี สามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับ
ครับผม
วิธีมาดูวิธีการประกอบนะครับ ตัวนี้
จะสนใจรุ่นไหนครับ
จะมีฐานนะครับ จะมีฐานอยู่ทั้งหมด หก ก้อนนะครับด้านบน
ฮัลโหลครับ
สาม ด้านล่างอีก สาม ก้อนนะครับ แล้วก็เป็นที่เสียบเข้าไป ใส่ฐานก่อนนะครับเป็นอันดับแรก
ใช่จอติดเพดานใช่ไหมครับผม
ใส่ฐานก่อนนะครับแล้วก็ประกอบ
ครับใช่ใช่ครับ
อันนี้คือวิธี
ใช่ใช่ครับ
การประกอบก่อนนะครับ
อยู่ ตัวอำเภออะไรครับผม ตัวอำเภอเลย
ประกอบใส่นะครับ ใส่ก่อนนะครับ แล้วก็มาประกอบขามัน
อะไรอะไรนะครับผม
ก็จะมีร่อง จะมีร่องนะครับ ให้เราดูครับ
ซื้อซื้อเข้ามาขายครับผม
บังคับให้ ประกอบแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปนะครับ หมุนล็อก
ใช่ใช่ใช่ ครับครับ
แล้วก็ เสียบเข้ามานะครับ เสียบเข้ามาด้านหลังนะครับ ด้านหลังมาดูตรงนี้ มันจะมี ที่ตัวนี้ให้เราใส่ครับ ล็อกตัวนี้ไว้นะครับ ล็อกขาตัวนี้ นะครับ จะได้ง่ายเวลาประกอบนะครับ แล้วก็มาทำการ สาธิตนะครับ วิธีการใช้ นะครับ การตรวจจับโลหะนะครับ ก็แล้วแต่ จะเอาไปใช้งานแบบไหนนะครับ ก็คือ ก็เปิดเครื่อง นะครับ เปิดเครื่อง แล้วก็ทำการ นะรอสักครู่หนึ่ง นะครับ เพื่อทำการโหลดนะครับ ตัวโปรแกรม เข้ามาพร้อมการใช้งานนะครับ อ่าอันนี้สามารถสามารถ ตัวขานี้สามารถยื่นนะระยะได้นะครับอ่าแล้วก็สามารถสแกนลงลึกได้ถึง
อ่าสองถึงสามเมตร
สองถึงสาม เมตรเลยนะครับ ลงไปในพื้นดินนะครับ อันนี้ใช้งานง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงมากครับมาดูที่เหล็กนะครับ เราจะ ดูที่เหล็กกันนะครับ ตัวนี้ อันนี้ไม่มีก็จะไม่ขึ้นนะครับ ถ้ามีก็จะ ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ เป็น หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเหล็กนะครับ ก็จะบอกเลยนะครับว่า มีเหล็กนะครับขึ้น ก็จะเจอเลย นะครับ อันนี้ชัดเจนมากนะครับ เอาออกนะครับ ห่างออกมาก็ไม่มี พอเข้าไปในระยะก็เจอ นะครับ สินค้าใหม่นะครับ สินค้าใหม่รับประกันหนึ่งปีเหมือนเดิม นะครับ สินค้ารับประกันทุกทุกตัวนะครับหนึ่งปีมาตรฐานมากนะครับตัวนี้ กำลังฮิตนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายด้วย
หาหาอะไรได้บ้าง
โอเค ทั้งหมดฟังก์ชันมันก็จะมีหาทั้ง เงิน ทองแล้วก็เหล็กด้วยนะครับ
กับทุกโลหะ
อ่าหาทุกอย่างโลหะทุกอย่างด้วย นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ